สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปมาฝากทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของดินแดนนะครับผมเป็นเรื่องของพื้นที่ที่แปลกมากๆเลยนะครับจุดหนึ่งบนโลกที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยกันว่าตรงนี้นะครับผมในแผนที่เนี่ยสำหรับคนที่พอจะรู้ภูมิศาสตร์พื้นฐานเนี่ยนะครับก็คงจะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ของประเทศสเปนถูกไหมครับแต่มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเล็กๆเลยเนี่ยที่เรียกได้ว่ามองตาเปล่าเนี่ยนะครับแทบจะไม่เห็นบนแผนที่โลกเลยแต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าไอ้พื้นที่จิ๋วๆตรงนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ของสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันถูกเรียกว่าแหลม Gibraltar นั่นเองนะครับทีนี้ก็มาถึงคำถามของเรากันนะครับว่าทำไมนะครับอังกฤษเนี่ยถึงไปมีพื้นที่อยู่ตรงแหลม Gibraltar ได้และแหลม Gibraltar เนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงและทำไมอังกฤษเนี่ยถึงยังครอบครองพื้นที่ตรงนั้นอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามเหล่านี้กันถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็เชิญรับฟังกันได้เลยนะครับเรื่องราวของเราเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปในปีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนั้นเนี่ยนะครับแหลม Gibraltar เนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ของสเปนอยู่แต่ว่านะครับมันได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นกษัตริย์แห่งสเปนนะครับหรือว่าคิงชาลส์ที่สองเนี่ยได้เกิดสวรรคตขึ้นมาในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยนะครับและกษัตริย์ชาลส์เนี่ยนะครับไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทไว้ทำให้เกิดนะครับสงครามแย่งชิงบัลลังก์กันนั่นเองโดยสรุปผลของสงครามเนี่ยนะครับผู้ที่ได้มาครอบครองบัลลังก์ของสเปนต่อเนี่ยคือกษัตริย์ฟิลิปที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งกษัตริย์ฟิลิปที่ห้าเนี่ยมีความพิเศษยังไงเขาไม่ได้เกิดในราชวงศ์สเปนนะครับผมแต่เขาเนี่ยเกิดในราชวงศ์ฝรั่งเศสนะครับเรียกได้ว่าเป็นหลานของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่คือยุคนั้นในยุโรปเนี่ยนะครับมีการดองญาติไปดองญาติมาข้ามประเทศเนี่ยนะครับมากมายเลยก็ไม่แปลกที่กษัตริย์ของประเทศหนึ่งจะมาจากเชื้อสายของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องธรรมดามากเลยซึ่งนั่นเนี่ยนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของฝรั่งเศสและสเปนเนี่ยแทบจะเหมือนกลายเป็นประเทศประเทศเดียวกันเลยนะครับผมด้วยความสนิทสนมของสเปนและฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันจึงทำให้ Balance of Power นะครับหรือว่าความสมดุลทางอำนาจในทวีปยุโรปเนี่ยมันสั่นคลอนไปหมดเลยนะครับเพราะในยุคนั้นเนี่ยทั้งสเปนและฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจของโลกเลยถูกไหมบวกกับนะครับมันเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับอังกฤษเป็นอย่างมากเพราะว่าตัวอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็เรียกได้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับการที่ฝรั่งเศสเนี่ยเหมือนกับผนวกรวมดินแดนกับสเปนเนี่ยมันจะรวมไปถึงพวกประเทศอาณานิคมต่างๆที่อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือและใต้ด้วยนะครับอังกฤษเนี่ยจะยอมให้ฝรั่งเศสเนี่ยมีอำนาจมากมายขนาดนั้นไม่ได้นะครับประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยจึงเข้าร่วมสงครามแย่งชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ด้วยนั่นเนี่ยรวมไปถึงนะครับอังกฤษปรัสเซียนะครับราชวงศ์ฮับสเบิร์กดัชและโปรตุเกสด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ารุมฝรั่งเศสกับสเปนกันเลยทีเดียวซึ่งในปี หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยสี่ เนี่ยนะครับกองกำลังของอังกฤษและดัชเนี่ยก็ได้รวมพลกันนะครับและทำการยกพลขึ้นบกขึ้นที่แหลม Gibraltar นะครับผมและทั้งสองกองทัพเนี่ยก็ได้ทำการนะครับยึดแหลม Gibraltar ได้เป็นที่สำเร็จ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังกันก่อนถึงความสำคัญของแหลม Gibraltar นะครับผมแหลม Gibraltar เนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นแหลมที่มีพื้นที่เล็กน้อยมากๆเลยแต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างมากเลยนะครับผมเพราะอะไรเพราะมันเป็นนะครับเหมือนกับประตูเข้าออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผมถ้าเกิดอังกฤษเนี่ยสามารถคุมแหลม Gibraltar ได้และมีกำลังทางทหารเรือที่เข้มแข็งนะครับผมเขาก็จะสามารถคุมการเข้าออกระหว่างนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เลยซึ่งแน่นอนว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับกองทัพเรือของอังกฤษก็เกรียงไกรเป็นอย่างมากแล้วก็มีอำนาจทางทะเลมากกว่าสเปนและฝรั่งเศสด้วยนะครับผมเมื่อครอบครองแหลม Gibraltar ได้แล้วเนี่ยนะครับอังกฤษก็เปลี่ยนแหลม Gibraltar ให้กลายเป็นท่าเรือทางทหารนะครับผมแล้วก็ปฏิบัติการทางทหารต่างๆได้จากแหลม Gibraltar เนี่ยแหละครับซึ่งสงครามก็ได้ดำเนินต่อไปถูกไหมแต่พอในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม เนี่ยสเปนเนี่ยก็อยากให้อังกฤษเนี่ยนะครับถอนตัวจากสงครามนี้มากๆเลยก็เลยทำการนะครับยื่นข้อตกลงไปให้อังกฤษว่าเออเนี่ยอังกฤษนายออกจากสงครามนี้ไปได้ไหมเราเนี่ยจะยอมให้แหลม Gibraltar กับนายไปก็ได้อะแต่ว่าขอให้นายเนี่ยออกไปเถอะซึ่งอังกฤษก็ยอมนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยแหลม Gibraltar ก็กลายเป็นของอังกฤษซึ่งประชาชนส่วนมากที่อาศัยอยู่ใน Gibraltar เนี่ยก็ได้อพยพนะครับกลับสู่สเปนแผ่นดินหลักและแหลม Gibraltar เนี่ยก็กลายเป็นฐานทัพเรือของอังกฤษเพียงอย่างเดียวเลยนะครับในตอนนั้นประชากรเนี่ยยังเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่อาอังกฤษเนี่ยก็ได้ Gibraltar ไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญมากเลยถูกไหมทีนี้ก็มาถึงคำถามต่อไปนะครับผมว่าถ้ามันสำคัญขนาดนี้เนี่ยทำไมนะครับสเปนเนี่ยถึงไม่ยกทัพไปถล่มแหลม Gibraltar ล่ะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันในแผนที่เนี่ยแหลม Gibraltar เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ของประเทศสเปนทั้งหมดคือถ้าเกิดสเปนจะยกทัพเข้าไปซัดจริงๆเนี่ยก็น่าจะจัดการกับกองทัพอังกฤษที่ประจำอยู่ที่ Gibraltar ได้ถูกไหมนะครับปรากฏว่าสเปนเนี่ยนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยก็ได้ทำการพยายามจะบุกนะครับยึดแหลม Gibraltar คืนซึ่งภายในเวลา เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยสเปนได้มีความพยายาม สอง ครั้งนะครับที่จะบุกล้อม Gibraltar แล้วก็ยึดคืนจากอังกฤษและถามว่าสำเร็จไหมนะครับใน สอง ครั้ง เจ็ดสิบห้า ปีนั้นเนี่ยไม่สำเร็จเลยสักครั้งเดียวนะครับผมซึ่งความพยายามครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับสเปนและฝรั่งเศสเนี่ยร่วมมือกันในการปิดล้อม Gibraltar นะครับในขณะที่อังกฤษเนี่ยอยู่ในมหาสงครามใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือสงครามประกาศเอกราชของอเมริกานะครับผมอังกฤษเนี่ยต้องไปสู้รบอยู่ในทวีปอเมริกานะครับผมฝรั่งเศสกับสเปนเนี่ยจึงเห็นโอกาสนี้นะครับเลยทำการปิดล้อมแหลม Gibraltar นะครับหวังว่าจะให้ทหารเนี่ยอดตายนะครับผมแต่ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับไม่อดตายเลยเพราะอะไรกันเพราะว่าเส้นทางน้ำเนี่ยนะครับอังกฤษเนี่ยยังถือว่ายิ่งใหญ่กว่าสเปนและฝรั่งเศสเป็นอย่างมากเลยเรียกได้ว่าควบคุมนะครับเส้นทางน้ำที่ผ่านระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้เสบียงสินค้าต่างๆเนี่ยถูกนำมาส่งที่แหลม Gibraltar ได้อย่างง่ายดายนะครับผมไม่มีการอดอยากอะไรซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับสเปนก็ต้องล้มเลิกความตั้งใจในการใช้กำลังทางทหารบุกยึดแหลม Gibraltar คืนนะครับผมแล้วก็ไม่มีสงครามอะไรในพื้นที่ตรงนั้นอีกเลยจนมาถึงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับตอนนั้นเนี่ยสเปนเนี่ยนะครับเข้าสู่สงครามกลางเมืองอีกครั้งนั่นก็คือ Spanish Civil War นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสงครามนี้หรอกครับแต่ทางอังกฤษเนี่ยได้เพิ่มการป้องกันในแหลม Gibraltar อย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างรันเวย์สนามบินการสร้างป้อมปราการต่างๆเนี่ยนะครับการกองทัพของฟรานซิสโกฟรังโกเผื่อบุกเข้ามานะครับผมซึ่งกลายเป็นว่าสิ่งป้องกันทางทหารเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันดันมีประโยชน์ในเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่กี่ปีนะครับผมนั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะครับแหลม Gibraltar เนี่ยแสดงความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญมากๆโอกาสหนึ่งสำหรับสเปนนะครับในการได้พื้นที่ Gibraltar คืนเพราะอะไรเพราะอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้นายพลฟรังโกของสเปนเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดฟรังโกเนี่ยเข้ามาช่วยในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฝ่ายอักษะจะช่วยเหลือในการยึดพื้นที่ตรงนี้คืนแล้วก็ให้คืนไปกับสเปนเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอที่เย้ายวนใจฟรังโกมากๆเลยนะครับซึ่งฟรังโกก็คิดแล้วคิดอีกแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยนะครับไม่เข้าร่วมฝ่ายอักษะในสงครามครั้งนี้ไปนะครับแต่ก็มีการสนับสนุนอย่างลับๆซึ่งเราได้เคยทำคลิปไปแล้วถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปดูกันได้นะว่าบทบาทของสเปนในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแต่กลับมาพูดกันถึง Gibraltar ของเรากันก่อนว่าพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับก็ได้มีกระแส decolonization เกิดขึ้นมานะครับผมหรือการปลดแอกอาณานิคมต่างๆของพวกประเทศอย่างอังกฤษฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้สเปนเนี่ยนะครับจึงพยายามผลักดันนะครับเรื่องนี้เข้าสู่ ยู เอ็น ว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากได้ Gibraltar คืนขอคืนได้ไหมแต่ก็นะครับอังกฤษเนี่ยก็ยังไม่คืนนะครับจนได้เกิดสิ่งที่เรียกว่า referendum ขึ้นมาหรือว่าประชามติให้ชาว Gibraltar เนี่ยนะครับโหวตกันเองเลยว่าตัวประชาชนที่อาศัยอยู่ใน Gibraltar เนี่ยครับอยากเข้าร่วมกับประเทศสเปนหรือว่ายังอยากอยู่กับอังกฤษต่อนะครับผมซึ่งผลโหวตเนี่ยออกมาเรียกได้ว่าสูสีกันมากๆเลยนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากอยู่กับอังกฤษต่อนะครับผมมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยากอยู่กับสเปนโอ้โหโคตรสูสีเลยซึ่งพอนะครับหมดยุคสมัยของนายพลฟรังโกไปเนี่ยการทูตระหว่างสเปนกับอังกฤษเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับจนเรื่องราวของแหลม Gibraltar เนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาในเวทีโลกแล้วแต่อย่างใดนะครับก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแหลม Gibraltar ว่าอังกฤษเนี่ยเข้ามายึดได้ยังไงและทำไมมันถึงยังเป็นของอังกฤษจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมอ่าเป็นไงน่าสนใจกันไหมครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ